สวัสดีครับน้องๆหัวใจศิลปินทุกคน และในวันนี้พวกเราจะมาวาดแตงโมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย Let's go ขั้นตอนแรก ขีดเส้นตรงนอนยาวๆ ขั้นตอนที่สอง เติมเส้นครึ่งวงกลม ขั้นตอนที่สาม เติมเส้นครึ่งวงกลมอีกอันที่มีขนาดเล็กกว่าไว้ข้างใน และขั้นตอนสุดท้าย วาดรูปทรงหยดน้ำข้างในเพื่อทำเป็นเมล็ดแตงโม และเมื่อวาดเสร็จทุกขั้นตอนแล้วก็สามารถระบายสีให้สวยงามได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ